بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد พี่น้องที่รักทุกท่านอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เอ่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สร้างทุกสรรพสิ่ง มีเวลา จำกัดอยู่ในตัวของทุกสิ่งทุกอย่าง หยิบยก ท่อนหนึ่งจากอายะห์ในซูเราะตุ อัลอันอาม ที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่า ซุมมะกฎออะญะลันวะอะญะลุมมุซัมมันอินดะฮูซุมมะอันตุมตัมตะรูน อายะห์นี้นะครับอายะห์ยาว ผมขอแปลความหมายที่มีอยู่ท่อนแรกนะครับ มวลแห่งการสรรเสริญ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างฟากฟ้าแผ่นดินและทุกสรรพสิ่ง ที่อยู่ระหว่างฟากฟ้าและแผ่นดิน หลังจากนั้นอัลลอฮ์ก็เลยบอกว่า อัลลอฮ์ได้กำหนดเวลาของมัน ว่ามันจะสลายมันจะมลาย มันจะหาย มันจะพังทลายเมื่อไหร่ และเวลาที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงกำหนดนั้นอยู่ณพระองค์ซึ่งไม่มีใครคนหนึ่ง รู้ว่าเวลานั้น คือเมื่อใด เมื่อไหร่ แต่สิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงให้เรารู้ก็คือวันกิยามะห์ ว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้น ไม่ใช่ณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาย่อมรู้ดีว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้น แต่เราต้องอีหม่านต้องศรัทธาว่าวันกิยามะห์ สักวันหนึ่ง มันก็จะมาถึง นั่นแหละที่อัลลอฮ์ถามท่านนบี วะมายุดรีกะละอัลลัสซาอะตะตะกูนุกอรีบะ อะไรเล่าที่ทำให้เจ้ารู้ โอ้มุฮัมมัด ถามนบีในอายะห์นี้ไม่ได้ถามนบีเพียงคนเดียว แต่ถามถึงประชาชาติแล้วก็ทุกคน ว่าเจ้ารู้หรือเปล่าว่า กิยามะห์นั้นมันจะ มาถึง ใกล้แล้ว ในขณะที่อัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานแก่ท่านนบี หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว มาถึงวันนี้นะครับ ยิ่งยิ่งใกล้จะถึงวันกิยามะห์ สิ่งที่เราสัมผัสสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เรา รู้จากข่าวต่างๆนะครับ ภัยพิบัติ สิ่งที่เกิดขึ้น คนในสมัยก่อนไม่เคยเห็นแต่คนสมัยนี้ ได้สัมผัสได้รู้ แล้วก็ ยิ่งชัดเจนมากขึ้นว่ากิยามะห์ ใกล้เวลาของมันแล้วที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นนะครับเราอยู่ในช่วงอาคิรซามาน อาลามัดกิยามะห์ ที่มันเกิดเหมือนกับเกล็ด เล็กๆนะครับมันก็เกิดขึ้น มากมายและก็ต่อเนื่อง บนโลกปัจจุบัน แต่อาลามะห์กิยามะห์ ที่ใหญ่ มันก็ใกล้จะเกิดขึ้นแล้ว หนึ่งในนั้นก็คือ ดวงอาทิตย์ จะขึ้นทางตะวันตกแล้วก็มันจะขึ้นมันจะตกทางตะวันออก มันไม่ใช่แค่วันเดียวนะครับ แต่นักวิทยาศาสตร์เขาก็บอกว่าโลกจะหยุดหมุนแล้วก็มันหมุนกลับ ซึ่งมันถูกต้องตามที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในหะดีษ อีกอาลามัดหนึ่งก็คือนูซูลอีซาอะลัยฮิสสลาม ก็คือนบีอีซา ลงมายัง โลกนี้อีกครั้ง หลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยกนบีอีซา ไปอยู่บนฟากฟ้าบัรรฟะอะฮุลลอฮุอิลัยฮิ อัลลอฮ์ได้ยกนบีอีซาให้ไปอยู่บนฟากฟ้าตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงวันนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไม่ต้องไปถามว่าแล้วแล้วก็นบีอีซาไปนอนบนเตียงไหน หายใจยังไงออกซิเจนมีไหม บนฟากฟ้าไม่ต้องถามนะครับแต่เรามีหน้าที่อีหม่านต่อสิ่งเหล่านี้ที่อัลลอฮ์ได้กล่าวนบีได้ ได้แจ้งไว้ แต่ณเวลานั้นนะครับตอนที่นบีอีซาลงมา สิ่งที่จะปรากฏมากมายมันเกิดขึ้น ทั้งดีและไม่ดี อีกประการหนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นอาลามัดของวันกิยามะห์ก็คือ อัดดาบะห์ อัดดาบะห์นี่หมายถึงสัตว์นะครับมันจะออกมา จาก ดินหรือแผ่นดินนี่แหละมาดะวะห์มาเผยแผ่มาเชิญชวนมนุษย์เพราะอะไรเอ่ยเพราะในช่วงเวลานั้น ถ้าจะบอกถ้าจะถามว่ามนุษย์โง่เขลาไหมไม่มนุษย์ฉลาดนะครับแต่ทำตัวเหมือนกับคนโง่ เวลาพูดคุยเรื่องศาสนาเนี่ยเขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ นี่แหละที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัครจนาละฮุมดาบะตัมมินัลอัรฎ ตุกัลลิมุฮุมอันนันนาสกานูบิอายาตินาลายูกินูน อัลลอฮ์ก็เลยทำให้สัตว์บางชนิดนะครับออกมาจาก แผ่นดินเนี่ย มาพูดคุยกับมนุษย์ มาเชิญชวน มาพูด เพราะว่าระหว่างมนุษย์กับมนุษย์นะครับพูดไม่เข้าใจ ทำเป็นโง่ ทำเป็นไม่รู้ นี่แหละ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ผมนะครับอาจจะมองเป็นการส่วนตัวนะครับ ว่าโลกมันจะยิ่งแย่จะยิ่งเลวจะยิ่งชั่วที่จะเกิดขึ้น ถึงแม้นะครับอาจจะมีมุมมองของ หลายๆคนบอกว่า โลกจะดีขึ้นจะเจริญขึ้นแน่นอนนะครับเรายอมรับว่าโลก มันต้องดีกว่า ในในที่เราที่เราเห็นที่เราสัมผัสในโลกปัจจุบันว่ามันมันจะต้องดีขึ้นเจริญขึ้นแต่ในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมอามานะห์ มันจะเสื่อมลง มันจะหายมันจะมันจะมาลายนะครับความซื่อสัตย์มันก็จะหายไป จากหัวใจของมนุษย์ นี่แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงนะครับว่าเราอยู่บนโลกณปัจจุบันที่ใกล้จะถึงวันกิยามะห์เนี่ยตัวเราเองนะครับเราจะต้อง ส่องจะต้องถามเสมอว่า เรา ปฏิบัติ ดีแล้วแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอฝากให้กับตัวเองนะครับและก็กับพี่น้องที่ผมเคารพรักทุกท่านว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึง ทุกที่ทุกเวลา วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์.